คลิปนี้เป็นการรีวิว Alpaka Element Tech Case Mini EcoPak ก็หลายคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนเคยรีวิวไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นตัวที่ขายดีแล้วก็เข้ามาเป็นตัวแรกๆของเราเลย แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผ่าน Kickstarter ระดมทุนไปได้เยอะมาก ซึ่งก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่อยู่ใต้ Element Tech Case Mini แต่จะเป็น EcoPak ก็คือมันเปลี่ยนวัสดุนั่นเองถ้าเป็น Tech Case Mini ของเดิมมันก็จะชอบใช้ผ้า X-Pack แต่รอบเนี้ยก็จะมาใช้ผ้า EcoPak เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูรีวิวแบบ full review ของ Element Tech Case Mini หรือ Element Tech Case อื่นๆเนี่ยก็ลองไป search ดูในช่องของเราได้นะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะรีวิวแบบเอาแค่เฉพาะเล็กๆน้อยๆให้พอเห็นภาพความแตกต่าง แล้วก็ข้างในอีกนิดหน่อยว่ามันไม่ได้ต่างกัน ส่วนเรื่องการสะพายการอะไรต่างๆอาจจะไปดูในคลิปเดิมได้ ก็เล่าคร่าวแล้วกันก็ Element Tech Case Mini เนี่ยก็มันก็อยู่ในซีรีส์ของ Element Tech Case นะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมี 3 รุ่นก็จะมี Tech Case Mini คือตัวนี้ แล้วก็มี Tech Case ที่ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ Tech Case Max ที่ใหญ่ขึ้นไปเลย ซึ่งไอ้ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีหมดเลย ก็คือเอาไว้เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเรา หรือมันสามารถติดสายสะพายได้ แล้วเขาก็มีสายสะพายให้ ซึ่งเราก็สามารถเอามาห้อยเป็นกระเป๋าสลิงได้หลายๆคนก็ชอบเอาไปใช้เป็นกระเป๋า everyday อะไรเงี้ยนะคุณชิมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ Tech Case Mini แล้วก็ติดใจกับมัน ซึ่งณตัวเนี้ยเดี๋ยวเราเจาะให้ดูคร่าวๆว่าตัว Eco Pack เนี่ยมันคืออะไรยังไง ตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยมันออกมา 3 สีนะ สีดำเนี่ยก็จะใช้ผ้า EcoPak EPLX 600 Black Knight สีเขียวก็จะเป็นผ้า EcoPak EPX 400 จะเป็นสี Army ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าเดียวกันนะ ก็จะเป็น EPX 400 เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นสี Bright Orange ทีนี้ถามว่าผ้า EcoPak มันต่างกับผ้า X-Pack ยังไง คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ 2 แบรนด์เนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันในเรื่องของ positioning นะ แต่ว่าถ้าในส่วนของ EcoPak เนี่ยเขาจะโดดเด่นกว่าในมุมการทำพวกผ้ารีไซเคิล คือเขาเน้นมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาเป็นสายรีไซเคิลก็คือวัสดุหรือว่า material ที่เอาทำเนี่ยจะต้องเกิดจากการรีไซเคิลวัสดุต่างๆ ที่มันเป็นขยะนี่แหละก็จะถูกรีไซเคิลเพื่อเอามาทำเป็นผ้าของเขา เพราะฉะนั้นทุกวันนี้จะเริ่มเห็นหลาย ๆ แบรนด์เยอะมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วที่เริ่มเอา EcoPak เนี่ยเติมเข้ามาเรื่อย ๆ เพราะว่าโลกเราทุกวันนี้มันก็มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงกระแสเรื่อง ESG เรื่อง environmental เรื่องอะไรเงี้ยมันก็ทำให้หลาย ๆ แบรนด์เริ่มมาใช้ตัวนี้เยอะขึ้นเรื่อย ๆ แน่นอน Alpaka ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เริ่มใช้ผ้า EcoPak เยอะขึ้นเรื่อย ๆ ซึ่งตัวแบรนด์ EcoPak เนี่ยเขาแบบอยู่มานานแล้วนะ 30 กว่าปีละในตอนที่ผมรีวิวนี่นะไม่ใช่แบบมาเพิ่งทำนะเขาจริงจังกับเรื่องการทำผ้า ที่มาจากการรีไซเคิลพวกขวดพลาสติกเนี่ยมานานแล้ว เพราะฉะนั้นใครเป็นสายรักโลกเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ราคาถ้าตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยก็จะเท่ากับตัวของที่เป็นซีรีส์ X-Pack เลย แล้วก็เรื่องการกันน้ำเรื่องการทนทานเรื่องการ ripstop เนี่ยมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันแทบจะไม่ต่างกันเลย ทีนี้เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆ สิ่งที่เห็นได้ชัดของ EcoPack ในตัวที่เป็น EPX 400 เนี่ยตัวลายที่เขาขึ้นมาวันนี้ที่เป็น texture เนี่ยมันก็จะมีความเป็นตารางตารางเหมือนกันคล้ายๆของ X-Pack แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือว่าเขาจะเป็นจัตุรัสกว่าเนี่ยก็จะเห็นลายเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมลายขึ้นอยู่ ถ้าเป็น X-Pack เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นข้าวหลามตัด อันนี้คือส้ม X-Pack นะมันจะ มีความเป็น diamond แบบนี้ อันนี้จะเป็นจัตุรัส อันนี้คือ X-Pack อันนี้คือ EcoPack เนี่ยคือในแง่ของลวดลายที่แตกต่างกันของทั้ง 2 แบรนด์นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่นสีดำเนี่ยเป็นผ้า EPL X 600 ซึ่งตัว texture ของมันเนี่ยจะน้อยมาก ถ้าไม่สังเกตดีๆอ่ะมันจะแทบเหมือนเป็นผ้าเรียบๆไปเลยอันเนี้ยก็สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบผ้าที่มันเป็นลาย grid แบบนี้ และอยากได้ผ้าที่มันดูมีความเรียบแต่ได้คุณสมบัติเดียวกันกับผ้า EcoPack พวกผ้า X-Pack เนี่ยสีดำตัวนี้ก็จะตอบโจทย์คุณ ก็จริงๆ ข้อมูลก็ประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนที่เหลือมันก็จะเป็นฟีเจอร์ละฟีเจอร์ไหนๆก็ดูคลิปนี้ละเราเล่าให้ฟังคร่าวๆ ก็จะเป็นกระเป๋าที่มีมือจับข้างหลังแบบนี้ แล้วก็เขาก็จะมีสายสะพายมาให้ด้วยสายสะพายจะอยู่ในกระเป๋าอย่างนี้นะซึ่งก็สามารถเอาไปติดกับกระเป๋าได้ข้างหลังเขาจะมีช่องติดเข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็จะกลายเป็นกระเป๋าที่เอาไว้คาดอกคาดหลังอะไรเงี้ยได้นะเรื่องการสะพายเนี่ยลองไปดูในคลิปที่เราเคยรีวิวไปแล้วที่เป็น full review ละกัน มันก็ปล่อยสายให้ยาวได้ค่อนข้างเยอะนะคือเรื่องปล่อยสายเนี่ยคือแบบอันนี้เขาก็จะแบบเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วที่จะสามารถแบบปล่อยสายได้ยาวเลย เนี่ยอันนี้ก็คือเวลาปล่อยสายยาวๆ แล้วก็ช่องเปิดซิปเนี่ยจะเป็นซิป YKK AquaGuard แล้วก็หางมันก็จะเป็น Hypalon ทำ loop แบบนี้ ซิปด้านหน้าเปิดออกมา ข้างในเป็นผ้าไนลอน ripstop ลาย honeycomb นะเป็นหกเหลี่ยมรังผึ้งแบบนี้ตามสไตล์เขา Alpaka นี่ก็แบบใช้ผ้าตัวนี้เยอะถ้าเป็นสีส้มข้างในเนี่ยเป็นผ้าสีเทาเป็นลาย grid แบบนี้ ส่วนถ้าเป็นสีเขียว อันนี้จะเหมือนกันซิปตรง main compartment เป็นซิป2ทางแบบนี้นะจะไม่ได้มีตัวล็อกนะไม่เหมือนตัว ที่เป็น Tech Case ปกติ ข้างบนก็จะมีที่เสียบปากกานะสามารถเสียบปากกาได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเป็นตะข่ายยางยืดอย่างนี้สามารถใส่หูฟังแบบนี้ได้ไขควงอะไรเงี้ยใส่เข้าไป ประมาณนี้โอเค แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีช่องใหญ่ๆหน่อยนะอันนี้จะแบบมีความบุเป็นผ้าแบบกำมะหยี่หน่อยประมาณนี้เราสามารถใส่มือถือเข้าไปได้เลย ตัวนี้คือ Samsung Galaxy S22 Ultra ใส่เข้าไปปึ๊บแบบนี้เห็นไหมก็จะลงไปพอดี แล้วก็มีช่องซิป แบบนี้มันมี ช่องเล็กๆให้ใส่ได้นะใส่พวกเมมอะไรเงี้ยได้ เอาพวกเมมเงี้ยใส่ได้เนี่ยมันจะมีช่องเล็กย่อยอยู่อีก3ช่องเลยเนี่ย3ช่องนี้เลย หรือจะใส่พวก ของเล่นอย่างนี้ก็ได้ ใส่เข้าไป ประมาณนี้จะใส่นามบัตรอย่างนี้ก็ได้ ซองนามบัตรแล้วก็มีช่องตรงกลางที่เอาไว้ใส่ของได้เยอะเลยใส่กระเป๋าตังค์ก็ได้นี่ Gravity Move เก็บนะใส่เข้าไปปึ๊บประมาณนี้เนี่ย ใส่เข้าไปเยอะแยะได้เลยใครอยากดูรีวิวเต็มๆลองไปดูในที่เราเคยรีวิวไว้ได้นะเรียบร้อยก็สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะ Alpaka Element Tech Case Mini ECOPAK ก็สามารถสอบถามเข้าไปได้ที่ Line @iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้แล้วก็ถ้าอยากจะสั่งซื้อก็เช่นเดียวกันที่ Line @iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ได้ทั้งคู่ แล้วก็ www.ilovetogo.com/shop Shopee Lazada TikTok Shop แล้วก็ Line Shop เรามีร้านอยู่ที่นั่นเรียบร้อย สามารถเข้าไปซื้อได้เลยอยากใช้คูปองอยากใช้อะไรของคุณได้หมดโค้ดส่วนลดอะไรได้หมดนะแล้วก็แน่นอนถ้าอยากสั่งซื้ออยากสอบถามตัวไหนเนี่ยถามเข้ามาก่อนดีกว่าที่ทาง Line @iLoveToGo ตรงนี้เราจะสามารถบอกได้ว่าเอ้ยมีส่วนลดอะไรหรือเปล่า หรือว่าเอ้ยส่วนลดมีอยู่ที่ช่องทางไหนบ้างนะบางทีคุณแบบถามเข้ามาสินค้ามันกำลังจะลดพรุ่งนี้หรือเพิ่งหมดโปรไปบางทีเรากลับมาให้ได้นะอันเนี้ยเดี๋ยวแอดมินเขาดูให้ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าได้ตลอดนะ ลองถามเข้ามาแล้วแต่ช่วงแล้วแต่สินค้าแล้วแต่โปรบางอันให้ได้บางอันให้ไม่ได้ ยังไงก็ลองทักเข้ามาก่อนเดี๋ยวทางแอดมินเขาดูให้ขอบคุณครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า